สวัสดีครับพบกับข้างทาง 788 นะครับผมเนาะ สำหรับวันนี้เรามาแกะกล่องเนาะ ก็หายไปช่วงหนึ่งเนาะ <laughs> ก็พอดีติดภารกิจเนาะ น้องก็ติดภารกิจเนาะมีงานก็เลยทั้งกับหา ของช่วงหนึ่งนะครับผมก็มีพี่ๆเขาสั่งของมาเนาะครับผม ก็ต้อง ใช้เวลาหาเนาะครับผมเนาะต้องกราบขออภัยด้วยเนาะครับผม เนาะ ก็อันดับแรกน้องก็กราบ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะครับผมที่กดไลค์กด ติดตามกด Subscribe เนาะกดกระดิ่งให้น้องนะครับผม แล้วก็กราบขอบคุณ พี่เก๋พี่นุเนาะและลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่ไว้ใจผมนะครับผมเนาะที่ให้โอกาสผมเนาะ ได้ซื้อขายกับผมเนาะต้องกราบขอบพระคุณนะครับผมสำหรับสมาชิกท่านใหม่เนาะที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ก็ดีนะครับผมเนาะ สำหรับ เพราะว่าจะมีของใหม่ๆอะไรมาจะได้มาชมมาดูกันเนาะบางทีก็อาจจะเป็นของเก่าคือน้องเคยลงบ้างเนาะแต่ว่าบางคนเข้ามาใหม่เนาะอาจจะไม่ได้เข้าไปดูเนาะอาจจะย้อนไม่ได้ย้อนเข้าไปดูเนาะน้องก็อาจจะเอามาลงซ้ำๆหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะครับผม <laughs> ก็กราบขอบพระคุณด้วยเนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นของใหม่มา ก็จะเป็นเหรียญหน้าเก็บอีกเหรียญหนึ่งนะครับผมเนาะก็จะเป็นเหรียญเก่าเนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวก่อนเราจะมาแกะกล่องเดี๋ยวน้องจะฝากอันนี้น้องเขาฝาก อันนี้เลขบัญชีน้องนะครับผมอันนี้ถ้าใครอยากติดต่อน้องก็เบอร์นี้เลยเนาะครับผมเนาะ อันนี้ถ้าไลน์ก็ค้นหาเบอร์นี้ก็ได้เนาะครับผมเนาะก็ค้นหาเบอร์นี้แล้วทิ้งข้อความไว้เนาะครับผมเนาะถ้าน้องมีเวลาเปิดน้องก็จะเปิดเนาะถ้าน้องเป็นเวลาพักอะไรเงี้ยอันนี้สแกนไลน์ได้ครับอันนี้เป็นสแกนไลน์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเวลาน้องเนาะครับผมถ้านอกเหนือจากนี้ก็ลองโทรมาเนาะครับผมเนาะเวลาติดต่อเนาะถ้านอกเหนือจากนี้ก็ลองโทรมาเนาะเผื่อน้องรับสายได้หรืออะไรยังไงเนาะ หรือว่าถ้าโทรไม่ติดถ้าคุยไลน์ได้ก็ ทักไลน์ไว้ทิ้งไลน์ไว้เนาะเดี๋ยวน้องจะตอบกลับเนาะครับผมถ้าน้องว่างเนาะครับผมเนาะบางทีเวลามันไม่ตรงกันเนาะ ถ้าน้องไม่ได้รับไม่ได้อะไรก็กราบขออภัยด้วยเนาะครับผมเนาะอันนี้มาเดี๋ยวเรามาชม แกะกล่องเลย อันนี้ของก็เอามาให้ชมเป็นบางส่วนนะครับผมเนาะถ้าใครสนใจเนาะเดี๋ยวน้องจะอธิบายทีหลังเนาะเดี๋ยว เราแกะกล่องกันก่อน อันนี้ก็น่าเก็บน่าใช้ครับผมแต่ว่าไม่มีใน อะไรจำนวนการสร้างเนาะเพราะว่ามันเป็น หลวงพ่อทำเอง เขียนเองจารเองเนาะครับผมเสกเองเนาะ แจกก็ไม่ได้แจกนะครับเอาผูกให้เด็กเล็กเด็กแดงเนาะที่ไปกราบไหว้เนาะกับ ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยที่ไปกราบไหว้เนาะ เด็กที่ว่าเด็กน้อยอะไรเงี้ยเนาะ ตะกรุดผูกเด็กน้อยผูกแขนเด็กน้อยเนาะ เรียกว่าอันนี้สำหรับเสือนินจาเนาะครับผมเสือนินจา ใครที่มาทักมาถามก็ มาถามราคาได้ครับผมเนาะก็หลักร้อยเนาะครับผมเสือนินจาเนาะ นี่ครับ ก็หลักร้อยสวยๆครับผมเนาะ เรียกว่าทองแดงมันปูใช่ไหมเนาะ น้องผิดพลาดประการใดก็ขออภัยครับผมเนาะ ทองแดงมันปูครับผม สำหรับใครที่ เข้ามาทักมาถามไว้เนาะครับผมใครที่ เข้ามาสอบถามเนาะครับผม ถ้าอยากได้เนื้ออื่นก็ลองทักมาครับผมเนาะ น้องจะดูให้เนาะบางทีน้องก็มีของบางทีก็ไม่มีเนาะครับผมน้องต้องขอเช็คดู อันนี้ก็นี่ครับตอกโค้ดตอกลายเซ็นนะครับผม เป็นยัน แมงมุมดักซับนะครับยินยางนะครับผม ก็ ออกเงาๆหน่อยนึงครับผมเนาะ ทองแดงรมดำ นี่ครับเนาะ อันนี้ก็แท้หมดทุกเหรียญเนาะครับผมเนาะไม่ต้องกลัวนะครับผ่านมือผมเนาะ สำหรับหลวงปู่แพ้วกับหลวงปู่ศิลาเดี๋ยวน้องดูให้ก่อนเนาะน้องอยากดูดีๆเนาะบางทีน้องก็ ไม่กล้าเอามั่วๆเนาะเพราะว่าโจรก็เยอะเนาะครับผมเนาะ <laughs> โจรก็จ้องเยอะครับผมเนาะ น้องก็จะตรวจสอบหาแหล่งที่มาและอีกอย่างหนึ่งน้องจะ ตรวจสอบที่มาของ ที่แท้เนาะที่แท้ที่ดีที่ได้รับของแน่นอนนะครับผมเนาะ น้องจะตรวจสอบ ก็โจรก็เยอะเหมือนกันครับผมเนาะในกลุ่ม <laughs> ก็เป็นบางกลุ่มเนาะครับผมก็ส่วนมากมันก็แอบแฝงนะครับอันนี้ก็ลายเซ็นหลวงพ่อครับผมอันนี้ก็ย้อนยุคประสบการณ์สูงครับผมย้อนยุคหลวงปู่สุขปากคอมะขามเฒ่าครับผม อันนี้ปราบศัตรูพ่ายเนาะเสือสองตัวช่วยกันปราบเลยตัวเดียว ปราบไม่ ปราบดีแล้วก็เอาสองตัวซ้อนกันอีกครับผม <laughs> เนาะ สวยงามครับผม ทองแดงมันปูออกลุ้งๆหน่อยนึงครับผม นี่ครับเนาะ สวยๆครับผม นี่ครับโอ้จมูกมีตำหนิหน่อยนึงตัวนี้ อันนี้ก็เดิมๆมาจากวัดเนาะครับผมเนาะ เดิมๆมาจากวัดอาจจะเป็นการปั๊มนะครับผมจมูกมีตำหนิเนาะ นี่ก็ใบขี้เหล็ก ใบขี้เหล็กเนาะ อันนี้ก็ประสบการณ์ หัวเหล็กเนาะปอกลูกปืนอันนี้ก็หลักร้อยเหมือนกันครับผมเนาะ นี่อันนี้เจ้าสัว พยัคฆ์เจ้าสัวนี่ครับ มีคน ถามเข้ามาเนาะครับผมเนาะ นี่ครับ อยากได้ก็ทักมาครับผมราคาหลักร้อยเนาะ อันไหนที่น้องได้มาถูกน้องก็ปล่อยถูกครับผมเนาะอันไหนน้องได้มา แพงน้องก็ปล่อยแพงเนาะบางทีบางรอบบางรอบบางรุ่นบางเขาเรียกว่าอะไร บางจังหวะเวลาเนาะครับผม เนาะ นี่ครับสวยๆเดิมๆ บางจังหวะเวลา อันนี้เสือตัวที่5ครับผมนี่ออกต่างประเทศก็เยอะครับผมเนาะ นี่ครับ บางจังหวะเวลามันบางทีน้องได้มาราคามันไม่เท่ากันเนาะ ผมก็กราบขอบพระคุณพี่ๆที่เป็นลูกค้าที่เข้าใจผมด้วยเนาะครับผมเนาะ บางทีมันซื้อพี่ซื้อรอบนู้นรอบนี้เนาะบางทีผมลงราคากับ ลงราคาไปใน ช่องอย่างเงี้ยเนาะ บางทีพี่ๆ ทักเข้ามาซื้อบางทีน้องพูดไปแพงเนี่ยต้องกราบขอบคุณเนาะที่ <laughs> เตือนน้องเนาะบางทีน้องก็หลงเพราะเหรียญแต่ละเหรียญมันก็ มี หลายราคาเนาะราคามันต่างกันไปเนาะครับผมบางทีน้องก็จำไม่ได้เนาะ บางทีน้องก็จำไม่ได้ก็ ทักท้วงเข้ามาได้ครับผมเนาะถ้าบางที มัน เสือนินจาเนี่ยเอานี่ครับ เหรียญเนี่ยผมให้600เนี่ยเอา ผมให้600นี่ถ้าสมมติว่าผมบอกสัก800 700เนี่ยพี่ท้วงได้ว่าเอาในคลิปอันนี้600นี่ก็บอกผมได้ครับผมนี่อันนี้ผมให้600นี่ครับเนาะ ก็ อันนี้ผมได้เนาะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นเหรียญมาใหม่หรือเหรียญเก่ามันไปแล้วเดี๋ยวน้องจะท้วงติงเองเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวถ้าเป็นเหรียญแบบ ถ้าราคาหลักเนี้ยยังอยู่อะไรเงี้ยถ้ามีราคาหลักนี้อยู่ เดี๋ยวน้องก็จะ อันนี้เองเนาะก็ขายตามราคาเลยเนาะครับผม เหรียญสวยครับผมเงาแวบเลยครับเนาะยังไม่ผ่านการใช้นะครับผมสังเกตดูครับ อันนี้จะเป็นเหรียญพร้อมกล่องเดิมนะครับผม พร้อมกล่องเดิม ปี59นะครับเนาะ วัดคุณากร นี่ครับ เมตตานังนะครับ สวยๆครับผมเนาะ เป็น เหรียญปี59นี่ครับโอ้ตอกด้วยตอกคำว่าชไหนด้วยตอกชื่อหลวงพ่อด้วยครับนี่ครับ อาจจะ เป็นคราบเหมือน ก็ตามกาลเวลาเนาะครับผมเนาะเนื้อโลหะเนาะครับผมแต่มันก็ไม่ใช่เป็นสนิมเนาะมันก็จะเป็นเนี่ยครับเนาะตามที่เห็นเนาะครับผม เนาะตามที่เห็น นี่ครับเนาะเนื้อเหรียญตึงๆ โอ้เป็นเส้นเป็นเส้นนะครับความตึงของเหรียญเนาะ อันนี้ก็โค้ดนี่ครับโค้ดนี่ก็อยู่ในตะกรุด เขาเรียกว่าตะกรุดยังไงตะกรุดโทนนะ ทรงธรณีนะครับ น่าจะใช่เนาะ แล้วมีตะกรุดที่ออกพร้อมกัน ก็จะมีตะกรุด นะมี นี่ครับ ออกปี59นะครับผมเนาะ อันนี้มีหมายเลขอ๋อมีหมายเลขกำกับ637ครับผมเนาะอันนี้หมายเลขกำกับด้วยโอ้สวยๆครับผม จมูกก็เดิมๆครับเนาะสวย สวยแจ่มครับผมนี่ครับ ยังไม่ผ่านการใช้ครับผมเงาแวบเลยเหรียญเนาะ <laughs> อันนี้ข้างหลังจะเป็นเหรียญไอจะเป็นตัวยันเนาะครับผม ตัวยันไอ กระหม่อมทองเนาะ ตัวยัน เมตตานังครับผมเนาะที่หลวงพ่อได้ ลง TikTok <laughs> ที่มีคนเอาลง TikTok ครับผมเป่ากระหม่อมทองนี่ครับอันนี้จะสักตรงกลางหัวเขาเรียกว่า ไอ้บน กระหม่อมเนาะ เขาเรียกว่ากระหม่อมทองยันกระหม่อมทองนะครับผมเนาะ จะสักเปิดสักปีละครั้งนะครับผม จะสัก ช่วงก่อนงานไหว้ครูทุกปีนะครับผมเนาะถ้าใครอยากจะสักนะครับผม ลองติดต่อถามทางวัดได้นะครับผม จะสักปีละครั้ง แล้วก็หลวงพ่อว่ายัน ตัวนี้จะเป็นยันเขาเรียกว่าอะไรยัน ต้องเอาไว้ที่สูงครับผมเนาะเอาไว้ที่ต่ำไม่ได้เนาะต้องสักที่อื่นไม่ได้ต้องสักที่ กระหม่อมอย่างเดียวนะครับผมยันนี้ จะสัก ต้องสักที่บนกระหม่อมแล้วหลวงปู่ท่านหลวงพ่อ <laughs> หลวงพ่อท่านจะ เป่าให้ทุกปีเนาะในงานไหว้ครูเนาะจะเป่าให้ทุกปีสำหรับคนที่สักและจะเปิดสัก ทุกปีก่อนงานไหว้ครูครับผมเนาะ เปิดสักทุกปีก่อนงานไหว้ครูเนาะ ก็ สมมติงานไหว้ครูกลางเดือนก็ต้นเดือนอะไรเงี้ยก็จะเริ่มเปิดเนาะครับผมเนาะก็ประมาณนี้เนาะครับผม ตีไปก็ประมาณ15วันเนาะ ก่อนงานไหว้ครูเนาะครับผมเนาะก็ถ้าใครอยากรู้ก็ติดตามข่าวเรื่องงานไหว้ครูเดี๋ยว ทักมาหาผมก็ได้โทรมาสอบถามผมก็ได้เนาะครับผมถ้าผมมีข้อมูลผมก็จะชี้แจงให้เนาะครับผมเนาะ นี่ครับ ทางวัด ก็จะเปิดให้สัก เขา จากผมสอบถามมาเนี่ยเขาบอกว่าสัก9ครั้ง9ปีนะครับผมเนาะ9ปีละครั้ง สำหรับคนที่สักนะสำหรับคนที่สักก็สักให้ครบ9ครั้งเนาะผมก็ไม่แน่ใจว่าจะสักแบบไหนเนาะแต่ว่าเขาจะสักให้เสร็จนะครับก็เป็นยันเลยเนาะ เป็นยันตรงกระหม่อมเลยเนาะครับผมแล้วก็ ปีต่อไปก็ถ้าไม่สะดวกก็เลื่อนไปอีกปีนึงก็ได้เนาะครับผมเนาะ ก็สำหรับการสักนะครับส่วนแต่ว่าเขาบอกให้สักให้ครบ9ครั้ง9ปีนะครับผมถึงจะดี เนาะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเรื่อง เขาเรียกว่าในเรื่องวิธีการเรื่องตัวยันต์นะครับผมเดี๋ยวน้องถ้าน้องมีข้อมูลอะไรน้องก็จะ เอามา รับชมรับฟังนะครับผมอันนี้ก็ ทักมาครับผมเนาะ ก็10ใบแดงถ้วนๆครับผม <laughs> เนาะก็ราคา ก็ไม่ถือว่านี่ครับปี59เนาะก็ถือว่าปีเก่าอยู่เนาะครับผมก็10กว่าปีเนาะ ก็ถ้าสำหรับผมก็น่าเล่นน่าเก็บอีกรุ่นหนึ่งอีกเหรียญหนึ่งนะครับผมเนาะ ที่หลวงพ่อท่าน ได้สร้างได้ปลุกเสกนะครับผมเนาะแล้วก็มีประสบการณ์เนาะ กับเหรียญนี้นะครับผมแล้วก็เป็นยันที่ดีด้วยเนาะแล้วเป็นเหรียญรุ่นเดียว ที่ว่าเป็นยันตัวนี้ครับผมยันกระหม่อมทองเนาะเพราะ หลวงพ่อก็ได้ บอกว่าเป็นยันที่ว่า เป็นของสูงนะครับผมอันนี้น้องก็ไม่รู้ว่าจะเป็น แบบไหนแต่ว่าที่แน่ๆหลวงพ่อจะไม่ให้ไว้ที่ต่ำจะเป็นยันที่ดีนะครับดีที่คุ้มครองเราเมตตา มหานิยมเนาะ ก็108ครับผมเนาะสักตัวนี้ตัวเดียวก็จบเลยนะครับผม แต่พยายามครบให้9ปีหลวงพ่อบอก <laughs> ตามที่ผมได้ข้อมูลมาเนาะครับผมเดี๋ยวถ้าน้องได้ข้อมูลมายังไงก็น้องก็จะมาเล่าสู่กันฟังอีกเนาะกับเรื่องยันตัวนี้เนาะครับผมเนาะเผื่อก็ลองไปเปิดดูครับยูทูบเบอร์บางคนก็อาจจะลงเนาะเกี่ยวกับเรื่องยันกระหม่อมทองเนาะครับผมเนาะก็ลองสอบถามดูอันนี้ก็เคยมีพี่ท่านนึง ทักมาถามเนาะครับผมเรื่องยันไอเรื่องเหรียญตัวนี้เนาะ ก็ลองทักเข้ามาได้เนาะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผม10ใบแดงถ้วนๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ กราบขอบพระคุณครับ